สวัสดีครับผม พาเจ้าสร้อยเพชรออกมาฝึกครับพี่น้องมือนี้มาคนเดียวครับ ลืมเอากล้องมานำครับ เพิ่นกำลังเรียกอยู่ครับ มีนกป่าขันอยู่ครับผม เสียงเจ้าสร้อยเพชรเรียกแล้วครับ ใส่แล้วว่างหันพี่น้องสิบหกนาฬิกาสามศูนย์ มานั่งดีอยู่โพ้นเขาเจ้าครับ ใส่ไว้ติดปลายุค่าครับ เป็นนกเสียงใหญ่มาก ใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องประมาณสามเซนครับ เอารุ่นครับผม ใส่อยู่ตีนยุค่าปลายุค่าผมครับ มาคนเดียวทีมงานก็มันคำเลยบ่มีผู้มานำครับ เรียบร้อยครับผม บ่รู้ว่าเสียงหยังพี่น้อง เขาสองโตครับ แต่ว่าโตเสียงสู่กันที่แรกนั้น เสียงกลางครับอู้ยกล้องคือเป็นจังซี่เนาะบัดตอนโดดเหยียบ บ่ปากจักโตครับ เจ้าสร้อยเพชรกับบ่ปาก นกป่ากับบ่ปากโดดเหยียบเลยครับ ก่อนหน้านั้นนั่น ถึงเรียกถึงคู่กับบ่โดดครับ เขาสองโตจักตัวใดเด้อพี่น้องเขาเหยียบบานนี่ เอาหมาแล้วครับเจ้าสร้อยเพชรออกฝึกครั้งที่สี่ครับ เป็นแต้มที่สองของการฝึกสี่เทือครับพี่น้อง มาคนเดียวครับ เอา ไปรุ่นน้ำกันมันแมนนกเขาบ่หรือนกเขาชวาครับ บ่ได้เอากล้องมานำโอ้ยเสียดายครับ
พี่น้องคือเป็นแนวนี้ นกเขาใหญ่เขาสองตัวผมบ่เห็นนกเขาสว่าเขาครับ มันเขาจังไดคือมาเหยียบพร้อมกันสองตัวจังสี่ โอ้ยเจ้าสร้อยเพชรครับนี่หมานจังไดคือหมานนกเขาสว่าจังซั่น โอ้ย คู่เอากันกับนกเขาใหญ่สู้กันไปสู้กันมานกเขาสว่าโดดเหยียบก่อนตัว ที่แรกเห็นแวบๆตัวหนึ่งเหยียบพะเนียดพะเนียดลั่นครับผมว่าเอาตายวานพะเนียดเป็นนี่อย่างน้อว่าซั่น ตัวสองโดดมาอีกลั่นตับโลดบานนี่ แพ็คคู่ครับ เว้ย โอ้ยก็สิปล่อยเพิ่นแหละครับนี่ นกเขาชวาแพ็คคู่ครับหมานหมาน <laughs> อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ โอ้ย อืม สร้างเป็นเว้ยแพ็คคู่เลย คลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับปลดนกปล่อยนกก่อนพี่น้อง โอ้หมัน แนวสิได้คือบ่เอา มาเอานกเขาจะว่าจังได โอ้ย นี่ครับเจ้าสร้อยเพชร แต้มที่สองแต้มที่สามมันเป็นนกเขาชวาครับเที่ยวนี้แพ็คคู่ โอ้หมานแนวใดเนาะ เอา คลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ